ประเทศเกาหลีใต้คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าจริงๆค่ะทุกคน ก่อนหน้านี้ก็มีชายชาวต่างชาติอินโดนีเซียอยากจะเข้าประเทศเกาหลี โดยการลอยคออยู่กลางทะเลเพื่อว่ายน้ำเข้าเขตปูซานอยู่หลายชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ ก็มาถึงชายชาวจีนกันบ้างอยากออกนอกประเทศเกาหลีใต้แต่โดนตมกักตัวไว้จะทำอย่างไรมาฟังกันค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สื่อข่าวเกาหลีใต้รายงานว่าสำนักงานความมั่นคงท่าเรืออินชอนแถลงว่าได้จับกุมนายเอชาวจีนวัย สามสิบ ปี และส่งตัวให้กับสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอินชอน พบว่านายเอได้พยายามขึ้นเรือที่มุ่งหน้าไปยังเมืองเหวยไห่ประเทศจีน โดยไม่ได้รับอนุญาตเนื่องจากถูกตมห้ามเดินทางออกนอกประเทศ แต่ชายจีนคนนี้ก็ยังพยายามปีนข้ามรั้วรักษาความปลอดภัยที่อาคารผู้โดยสารระหว่างประเทศท่าเรืออินชอนในเขตจุงเมืองอินชอนเมื่อเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันก่อนได้รับการยืนยันว่ากระทำความผิดดังกล่าวเพื่อเดินทางออกนอกประเทศโดยผิดกฎหมายหลังถูกกระทรวงยุติธรรมปฏิเสธไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศทีมลาดตระเวนเคลื่อนที่ของบริษัทรักษาความปลอดภัยท่าเรืออินชอนเห็นนายเอกระโดดข้ามกำแพงผ่านกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี จึงได้เข้าไปที่เกิดเหตุเพื่อปิดกั้นเส้นทางการหลบหนีและจับกุมตัวเขาเอาไว้ได้ ซึ่งจากเนื้อหาข่าวไม่ได้ระบุเหตุผลที่แน่ชัดว่าทำไมนายเอจึงถูกปฏิเสธไม่ให้เดินทางออกนอกประเทศค่ะ คนในอยากออกคนนอกอยากเข้าจริงๆว่าไหมคะทุกคน